ข่าวดีงานเกาหลี ร้านอาหาร การบริการโรงแรม
E9 ถูกต้องตามกฎหมายเฮ็ดแบบใด มาสิเล่าสู่ฟัง
อันยอง นิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง
ถึงงานสิยุ่งตัวเป็นเกลียว มือเป็นแหวน แขนเป็นสกรู
ข่าวใดด่วนข่าวใดไว ฟ้าวเอามาบอกให้เอฟซีข้อยฮู้
ปาด ข้อยว่าหน้าตาข้อยดีแล้ว จิตใจข้อยดีกว่า ฮือๆ ก่อนอื่นกราบขอบแคม ขอบบุญขอบคุณ ที่มาแหล่งข่าวแห่งบก korea ระยอง หนองคาย
แรงงานนี้สิมาทำงานด้วยวีซ่า E9 ผู้ใดสิมาให้เฮ็ดเอา ฟังเอาและทำตาม แรงงานนี้สิเปิดให้นายจ้างลงทะเบียนในไตรมาสที่ 2 หรือเว้าง่ายๆ ประมาณเดือนเมษายนบ้านเฮานั่นละพี่น้อง อย่าเพิ่งมักย่องมักซองไปสมัครละหมู่เจ้าก็ได้ เฮ้อๆ ก่อนอื่นก่อนใดเตรียมตัวเรียนหนังสือเอาไว้ สอบเอาไว้ ส่วนผู้ใดสอบผ่านเอาไว้ก็ดีใจนำ งานประเภทแรกก็คือร้านอาหาร เพิ่นสินำร่อง 100 หม่อง เอาแต่เมืองสำคัญสำคัญก่อน งานต่อมาคือบริการโรงแรมและคอนโด เก็บที่หลับที่นอน ผ้าปู ถูโต๊ะถูเตียง ล้างห้องน้ำไปซั่นละ